สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำไมมาคนเดียวคะ
เอ่อ คือว่าเพื่อนเขาไปกันแล้วอะค่ะ
ไปไหนกัน
ไปเที่ยวอะค่ะ
หลังเลิกเรียนวันนี้ ใครที่ลอกข้อสอบ ไปพบครูที่ห้องพักครูด้วย
วู้ครูจับได้เซ็ง ไม่ไปสอบหรอก ไปเที่ยวดีกว่า
ไม่ดีหรอกมั้ง ไปสอบซ่อมดีกว่าไหม เดี๋ยวไม่จบนะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราให้ป๊าป๊าเรามาเคลียร์ให้ก็ได้ ไปเที่ยวดีกว่า
ไม่ต้องเถียงกัน มาโหวตกันดีกว่า ใช้หลักประชาธิปไตยตามที่ครูสอน ใครจะไปเที่ยวยกมือขึ้น
อ่ะ เงิน
เอาไปเที่ยวกัน
อ้าว นี่มันซื้อเสียงนี่
ยกมือด้วยนะ แล้วเธอล่ะ เอาไง
อืม ไม่อะ
งั้นก็ออกจากกลุ่มไปเลย เราไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป
เขาบอกว่าเดี๋ยวให้ป่าป๊าเขามาเคลียร์ให้ค่ะ
ดีแล้วที่เราไม่ไปกับเพื่อน เพราะเสียงข้างมากไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไป หากเสียงเหล่านั้นชักนำเราไปในทางที่ผิดนะคะ ทุกวันนี้ในสังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี การทำให้สังคมปกติสุขคือการให้คนดีปกครองชาติ และคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจสร้างความวุ่นวายได้